สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมพาทุกคนมาชมกับการแข่งขันเรือเร็วประจำปี 2568 ครับที่สนามวัดดอนราวบ้านแพ้วนะครับทุกคนแล้วที่เห็นอยู่ตรงหน้านะครับก็จะเป็นรุ่น 3,000 ดีเซลเทอร์โบ open นะครับทุกคนต้องบอกว่ารุ่นนี้แบบความเร็วนี่คือเร็วที่สุดในของเรือนะครับทุกคน นี่ก็คือบรรยากาศ ขอบสนามของวันนี้ครับทุกคนต้องบอกว่าคนมาดูเยอะมากครับสำหรับรุ่นเทอร์โบ 3,000 Open วันนี้นะครับเรือแรงๆทั้งนั้นนะครับทุกคนการแข่งขันยังไม่จบนะครับเดี๋ยวเราไปรับชมการแข่งขันคู่ต่อไปกันต่อนะฮะ
รู้ยังก๋วยเตี๋ยวนายสวัยลูกชิ้นปลามหาชัย ยกกองทัพความอร่อยมาเสิร์ฟถึงเซ็นทรัลนครปฐมกันแล้ว สดสะอาดพร้อมเสิร์ฟเปิดให้บริการทุกวันกันเลย ร้านตั้งอยู่โซน food patio ตรงข้ามกับสตาร์บัคทุกคน